สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์ปิ๊งนะครับ OMODA and JAECOO สาขารังสิตครับ วันนี้เซลล์ปิ๊งจะพามาชมบรรยากาศหน้าโชว์รูมนะครับ OMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับ ลูกค้านะครับสนใจอยากทดลองขับนะครับ เราจะมีทดลองขับให้แก่ Jaecoo เจ เจ็ด เจ หก เจ ห้า ซี ห้า ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เซลล์ปิ๊งแนะนำถ้ามาจาก เอ่อเส้นตัวเมืองของอยุธยามุ่งมา เข้ากรุงเทพก็จะเจอหน้ามอกรุงเทพก่อน ลูกค้าจะผ่านหน้ามอกรุงเทพใช่ไหมครับ เข้ามาก่อนถึงโชว์รูมปิ๊งครับ มันจะเจอ ปั๊มบางจากนะครับ แล้วก็มันจะเขียนว่า OJ รังสิตนะครับ ตรงข้ามกับไทยวัสดุนะครับ ตรงข้ามกับไทยวัสดุ ซึ่งไทยวัสดุเนี่ยจะมี เค เอฟ ซี นะครับอยู่ด้านหน้า ถ้าใครที่มาสังเกตซ้ายมือให้ดีนะครับ ว่า โชว์รูม OMODA and JAECOO สาขารังสิตของเราครับ จะตรงข้ามกับไทยวัสดุนะครับ ที่ข้างหน้ามี เค เอฟ ซี หรือถ้าเกิดลูกค้ามาจากฝั่งของกรุงเทพวิ่งเข้า นวนครหรืออยุธยา เลย เลยฟิวเจอร์มา เลยโรงกษาปณ์มานิดนึง ให้สังเกตซ้ายมือ จะมี เค เอฟ ซี ไทยวัสดุ เลยขึ้นไปนิดนึงก่อนถึงหน้ามอกรุงเทพนะครับ ก็จะเจอสะพานยูเทิร์นให้ยูเทิร์นนะครับ กลับเข้ามาจะเจอศูนย์อีซูซุอยู่ซ้ายมือ พอยูเทิร์นลงมาแล้ว ลูกค้าชิดเลนในสุดตรงเข้ามาประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย เมตรครับ ก็จะเจอปั๊มบางจาก แล้วก็จะเจอโชว์รูม OMODA and JAECOO สาขารังสิตครับ อ่า เรียนเชิญนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทดลองขับนะครับ ได้ที่ OMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับ เรามีรถให้ลูกค้าทดลองขับนะครับ จะมีในส่วนของนี่ครับ เจ เจ็ด เจ เจ็ด สีขาวคันสวยครับ ตรงนี้เป็นระบบ plug-in นะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ วิ่งได้วิ่งได้ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะครับ มีทั้งน้ำมันทั้งไฮบริด ทั้ง อี วี นะครับ สามระบบเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสน นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษานะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะเป็น เจ หก ครับ เจ หก ขับ สี่ โฟร์ wheel สีขาวเหมือนกันครับ มีให้ทดลองขับนะครับ ที่ OMODA and JAECOO สาขารังสิตนะครับ ตอนนี้ โฟร์ wheel เลยครับ วิ่งได้ สี่ร้อยสิบแปด กิโลนะครับ ตัวนี้อ่า เจ้า เจ หก นะครับ ส่วนในเรื่องของ เจ ห้า ด้านนี้เลยครับ เจ ห้า เจ ห้า สีเขียวนะครับ วิ่งได้ สี่ร้อยหกสิบกิโลนะครับ ตัวนี้โอ้โหวิ่งได้เยอะสุดเลยครับ อ่าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษาสำหรับคลิปนี้ครับเซลล์ปิ๊งฝากไว้ ถ้าใครอยากทดลองขับ อยากปรึกษาเรื่องออกรถ OMODA and JAECOO นะครับ ให้โทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สอง แปด สอง แปด เก้า สอง นะครับ เซลล์ปิ๊งยินดีให้คำแนะนำและคำปรึกษา ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเช็คอิน Channel ของเซลล์ปิ๊งไว้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเซลล์ปิ๊งมีอะไรจะมาฝากนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ